สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพลายเลิศลักษณ์นะคะ อันนี้พี่กับน้องเตรียมตัวขึ้นรถแล้วนะคะ
จะไปแล้วนะเนี่ยอ้วน ขึ้นรถแล้วค่ะ
โอ้ตามตูดกันแล้วนะคะ ตามตูดน้องนะคะ พี่กับน้องนะคะ
กันไปเรื่อยๆ
เอาลูกไส้จะเปิดน้ำบ่
เขาขึ้นคนก็ได้ได้ ขึ้นคนเลย
เอ๋ เลิศลักษณ์ขึ้นหลังน้องเลยวะ
ขึ้นหลังก็ได้แล้วถ้าเขาจะเข้า
ไม่สูงนะคะ
อาบน้ำแต่งตัวหล่อก่อนนะกระปุกออมสินของแม่วันนี้ มามามาบัวตูมบัวบานจะไปล่อนาเขาจะพุ่น
บัวลอยน้ำแล้วคนรอเตรียมตัวจะขึ้นรถแล้วจ้า
ถอยดูถอยเนี่ยน้ำ
น้ำจีโอ้น้ำอันมันขัง
ฝนตกใส่บ่
ที่อบจนะคะ ให้ ควานช้างไปประชุมนะคะเชือก
สกปรกเหมือนพ่อ
พี่เลิฟเฝ้าบ้านให้น้องดาวเด้อพี่เลิฟเอ้ยไฮ FC เพิ่นมาบอกว่าน้องดาวขึ้นไปมอบยาอยู่เด้อ
วันนี้ชายเลิฟไม่ได้ไปนะคะชายเลิฟไม่ได้ไป ทีแรกไม่ได้ไป นะ น้องดาวขึ้นก่อน
ไปค่ะขาเฮียนขึ้นรถ
ขาเหียนขึ้นรถแล้วเด้อค่ะนี่ไปขึ้นรถขาเงาคือกันนั่น
เห็นพี่บัวอยู่ข้างบนละเด้ลูกพี่อยู่ข้างบนแล้ว
ว่าสิขึ้นก็ขึ้นพอยะสิลี่ล่าหลายไป
คนหลายทาเนาะ
ไอ้เจ้า
หลายทา
หลังพี่บัวน่ะ
หลายทาคือพอเนาะ
พี่เลิศรักเมาแท้บัดนี้เมารถแท้พี่เลิศรัก
ยาดมไปน้ำเด้อล่ะ
ไอ้ลูกไปท้องขึ้นแล้ว คนเก่งของแม่ อย่าบอกยากได้ที่พาไปเที่ยว เลิศรักได้ขึ้น10 ล้อแล้วนะคะ
หาเย็นเย็นเลย
ทีมงานขายเฮี้ยนนะคะ อยู่ฝั่งนี้เด้อว่าสันอยู่ฝั่งน้องไส้เด้อค่ะว่าอยู่ฝั่งอยู่บ่ได้อยู่ฝั่งพี่บัวว่าสัน
ว่า3 4 5 5เชือก
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งทางนู้นก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วมีพี่บัว เลือรักแล้วก็
เจ้าจะอยู่นี่
ดาวนะคะ ดาว พ่อเลิฟก็อยู่
บ่ต้องไป
นะคะ พ่อเลิฟก็อยู่
มันนี่บอกคือของลง
ไม่ใช่นี่ แห้งบ่
แห้งค่ะแม่เลิฟกับสิไปน้ำเพลินไปเป็นตัวแทนลูกชายนะคะลูกไปบ่ได้แม่ก็ไปแทนนะคะ
พี่จันเคยขึ้นรถอยู่ติ
ไปเอาไปเอารถมาสันเฮ้ย
ขี่มอไซค์ไปเอา
โอ้ ไปอยู่ เอา
ไปถั่ว
ขี่มอเตอร์ไซค์
เจ้ากระถ่ายคลิปตอนขึ้นรถนี่ก็ไป
ไปบ่ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์
เอาตกลงในว่าสีจันทร์อันกะสามตูขั้นละสาม สีจันทร์
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวไปพร้อมกัน
ขาอยู่แต่ของพระท่านในสตาร์ทรถอยู่
รถบริษัทตาร์ทยากเพราะอุ่นเครื่องไว้แล้ว
ไปขี่มอไซค์กันไป
ไปมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
คุณมอไซค์ยายสมยายอันกับขี่ไปไปยัง ยายอันสิขี่รถยังไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ตัว
นั่น
อันไหนกิโลก็กลัว
ยาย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 นี่ยายนี่ก็ไปเอานั่นยายนั่นก็ขี่กับยาย ยายนี่เอา
เอาไพ่ทายจีกัน
บ่ถ่ายคลิปเอาตัว ตั้งไว้ซื่อๆบ่
มีแต่คนแห่งมาได้ล่ะ เฮาบ่มีเน็ตแล้วดิเฮาก็สิดับไว้ก่อนเฮาสิต่อคลิปเอา เฮาสิเปียวอยู่ ตอนลงรถเลย อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่กับน้องรีบนะคะ เคยมานะคะ เคยมา อันนี้คือยานะคะ
เดี๋ยวรอพี่สีจันทร์ด้วย
สีจันทร์มาถึงหรือยัง โอ้สีจันทร์มาถึงแล้วนะคะ สีจันทร์ก็ไม่เคยขึ้นรถเหมือนกันนะคะ
มาแล้วมาแล้วสีจันทร์ก็เก่ง มาพี่เลิศเข้ามา
ขามาลูกขามา
เอ้ยอย่าเข้ามาท่านลงรถโอ้ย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 
นอนลงลูกนอนลงนอนลง
คุณหมอรับน้ำหนักไม่ไหวนะ
แล้วนะคะ พี่กับน้อง ดากเจ้าดากเจ้าหันมาตั้งพี่
น้องนั่นคือพี่เลิศรัก
นี่น่ะ นั่นคือตุ๊กตานี่นะลูก เออท่านี่แหละลูกเออท่านี่แหละคอยชอบท่านี่
ชายเลิฟชายเลิฟไม่ได้มา แม่มา
ยาอยู่บนรถก็มีนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยนนงัดกับเป็นเด้อค่ะลูกไส้ข่อย
กับเลิฟต้องไปขึ้นรถใหม่
เพราะว่าขึ้นรถยากมาก
ใจเลิฟ พี่บุญชูขึ้นรถมากนะ พะไงพี่ไปหอบยาลงมาแม่ยาอยู่หน้ารถ10 ล้อเฮานั่นแหม่
คุณหมอสวยจังเลย
คุณหมอสวยนะคะ
คุณหมอด้วยนะ น้องอุ้มมา
ผู้จัดการมาแล้วนะคะ
เอายาอยู่เทิงรถเฮาเด้ล่ะ
อุ้ยยาก็มีคนแปลยาเดี๋ยวนี้
<laughs>
มีคนว่างบ่
แต่คนบอกว่า
เอา
ไปเอายาแม่
อยู่ในรถ10 ล้อนะคะ อยู่ในรถ10 ล้อนะคะ
เอายาหลายกองอยู่เทิงรถรถสิบล้อเฮาน่ะแม่
พี่บัวก็มานะคะพี่บัว
ผู้บ่าวใหญ่นะคะ ผู้บ่าวใหญ่นะคะ พี่ปีบ่ได้มาจ้าพ่อบ่ว่างค่ะ
ยกเว้น
สาวอุ้มบุญ
พ่อไม่ว่างนะคะ พี่ปีก็
พี่บุญ
ซักงักงักซักงักงักค่ะนี่
เลยไม่ได้มากับเพื่อนเลยวันนี
พี่ปีนะคะพี่ปีพ่อไม่
้
โอ๊ยซักแล้วนั่นพ่ออูด
ว่าง พี่บุญชูกับ
อุ๊ยอุ๊ยเป็นหยังล่ะ
เรา ยังไม่กล้าขึ้นรถนะคะยัง
เหม็นอึเขาบอก
เพื่อนๆนะคะ
แต่ข่าวว่าผู้ใดอึใส่หัว
รอลุ้นกัน
เหม็นได้เป็นลมเลยว่าสันว่า
มาบอกผู้บ่าวแล้วว่าผู้บ่าวอันมีคนอื้อใส่หัวมาบอกผู้บ่าวล่ะ
เออนั่งบันไดเออ
อ่ะอ่ะ
นั่งลงนั่งลง
อ่ะอ่ะ
นั่งบันไดลูกหลานนั่งบันได
เก่งแท้
อ๋ออึ่งอ่าง
นั่งบันได
โอ้ยนี่
โอ้หมอบลงแล้วพุ่น
โอ้ยเนาะ
สิไปไส
เครียดนะคะ
เป็นปีโมเม่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ผู้จัดการมาแล้วนะคะ สาวอุ้มบุญนะคะสาวอุ้มบุญอยากได้ยามากนะคะดูนะคะ
เบิ่งพี่กับน้องเพิ่นไต่บันไดเฮ็ดหยัง
<laughs> อึ่งอ่างอึ่งอ่างสองเชือกนะคะ
เออเขาบอกว่าผมชอบท่านี้ครับเขาว่า ท่านี้สวยครับ
สวยมากนะคะสวยมากนะคะ ตอดหากันแล้วเด้อค่ะพี่กับน้องตอดหากันแล้ว
ไปหยอกกันนั่นล่ะ
พี่กับน้องพี่กับน้องตอดขยับหากันแล้วนะคะขยับหากันแล้วนะคะ
นะคะโอ้เหมือนกันเลยกับน้องเลย
วันนี้นะคะ
อืม
มอบยาให้ทางคุณหมอนะ
เอาแล้วนะคะ นอนรอนะคะนอนรอแง่แง่ อะไรภาษาไทยเขาเรียกแง่เขาว่าอะไรนะ <laughs> คนหล่อ
มันแออัดกัน
มันแออัดกัน <laughs> เขาแง่เขาแง่พี่อ้นนะพี่อ้นบอกว่าอย่างแง่อย่างแง่ <laughs> เอาแล้ว
ต้องการนางแบบไหมคะ ต้องการนางแบบไหม โอ้เนี่ย
ทั้งหมดนะคะที่จำนวนที่เราไป
1 2 3 4 5 6 7 7 เชือกนะคะ
32,000
ไม่ได้มาสามเชือกนะคะ
32,000
เอา
ก็ไม่
ต้นนั้นตัวนั้น
กลับไม่กล้าขึ้นรถนะคะ
ตัวใหญ่ๆ8 เชือกทั้งหมดทั้ง8 เชือกกับช้าง
มา เท่าที่มาได้นะคะ
จิ๋มจิ๋ม
พี่จิ๋มแม่จิ๋มเป็น
ครับเป็นช้างของสวนสัตว์
อ๋อเป็นช้างของสวนสัตว์
ก็มาชุมารับมอบ
อ๋อเป็นช้างของสวนสัตว์นะคะมารับมอบยาจากเด็กๆนะคะแม่จิ๋มมารับมอบยานะคะจิ๋มใช่ไหม
จิ๋มครับ
อือหือ
ชื่อเต็มๆของเขาชื่อพังจิ๋มดุสิต
จ้าพี่จิ๋มเป็นคนรับค่ะพังจิ๋มนะคะ
พี่จิ๋มเป็นคนรับยานู่น
แม่จิ๋มแม่จิ๋มสิ
ฮะ
แม่จิ๋ม
เรียกพี่
เรียกพี่ดีกว่าเนาะ
คุณหมอบอกว่าให้เรียกนะจิ๋ม
ตอนนั้นจิ๋ม เรียกพี่ได้ไหมเขาบอกนะคะ
อ๋อ38ยังแจ๋วนะคะ
โอ้โห รองผู้จัดการก็หล่อ โครงการโคชอาณาจักรสาวสวยหนุ่มหล่อเยอะนะคะ
คุณพี่จิ๋มนะคะคุณพี่
ถ้าแม่ FC คนไหนสนใจติดต่อได้นะคะ นี่หล่อมากนะคะ
แน่
มือกล้อง
เสนอขายกันอีกแล้ว
<laughs> ส่วนนี้รองผู้จัดการก็หล่อนะคะ หล่อมากค่ะ <laughs> แต่ก็หล่อๆนะ
ลอยซะเนาะลอยซะเนาะ
หมอนัทก็หล่อนะคะ หมอนัทก็หล่อ อย่าลอยนะ อย่าลอยนะ <laughs> อันนี้คือหยอกกันเล่นเฉยๆนะคะ
เออ มาอยู่น้ำน้องดาวนี่สีจันทร์เด้อ
ใส่คนมอบ
พญายพริก
มาถือ
ถือเอ้า
เอาจะถือ
จะถือก่อนจะไปมอบ
เออ
ไปมอบ
ถือให้อ่ะ
<laughs>
น้าไม่ค่ายถือให้น้ำแน่ขอบคุณค่ะ
มีแต่มือชูเปอร์นะคะ หาคนมอบไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนขอถ่ายก่อนจะเข้า
ไม่ค่ายไม่ค่ายถอยก่อนไม่ค่ายไม่ค่ายไม่ค่ายถอยก่อนให้อัน
เดี๋ยวผมขอถ่ายก่อน
ให้
อันนึงอะยกขึ้นแน่
โอ๊ย <laughs> ขี่ไส้วัฒนัทบ่แม่นพี่แม่เนาะค่ะ
เดี๋ยวผมขอถ่ายก่อนนะเอากล้องนี้นะครับกล้องนี้เด้อ โอเคมองกล้องนะครับ3 4
ช้างก็หล่อคนก็หล่อนะคะ ทั้งสวยทั้งหล่อนะคะ
โอเค action นะครับ3 4
นี่คือการส่งมอบยานะคะ ฝั่งนี้นอนนะคะ ฝั่งนู้นยืนนะคะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
สวยมากนะคะ สวยมากนะคะ ป้ายเดอะแก๊งอนุบาลช้างน้อยบริจาคยานะคะ เวชภัณฑ์ ที่โรงสถานที่พยาบาลนะคะ มาเด้อแม่ใหญ่ไพ่ขี่ไส้บัฒนัดเด้อค่ะนี่โอ้ยจะโทษขอโทษละลายเด้อขี่ไส้ไม่อันบัฒนัดค่ะประเมนพี่แม่ค่ะพี่แม่ถนัด
ค่ะออกหน้าค่ะอย่า ออกหน้าค่ะออกกล้องบ่แม่นออกหน้าออกกล้องออกกล้องค่ะ
<laughs> แม่ไพ่ละมักกล่องค่ะ
แม่ไพ่มากล้องค่ะ
<laughs> ถ้าพูดผิดพูดใหม่ได้นะคะแม่อันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะร่วมกันนะคะแม่แม่ FC ค่ะเรามามอบยาให้โรงพยาบาลช้าง คชอาณาจักรนะคะเรียบร้อยแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ไม่ได้มามอบแต่หมอนัดนะคะ หมอนัดไปไหนพี่ปัก
ไปติดราชการที่ขอนแก่นครับ
อ๋อไปเรียนหนังสือบอกคือไปอะไรไปเรียนหนังสือ
ติดราช ครับเดี๋ยวก็พอดีเขามีไปเกี่ยวกับเรื่องสัตว์
ไม่เรียนต่อเหมือนพี่เหมือนหมอนัดเหรอ
ยังไม่มีตังค์ครับ
โอ้
ถ้ามีแม่จะออกตังค์ให้ก็ยินดีครับ
หมอนัดเอาปริญญาอะไรนะหมอนัดเขาจะเอาปริญญาอะไรนะ
<laughs> ปริญญาโทครับ
ปริญญาโทนะคะ
ปริญญาโท
ปริญญาตรีได้แล้วนะคะ หมอนัด แต่หมอนัดจะเอาปริญญาโทนะคะ
เดี๋ยวไปติดตามกันคลิปวิดีโอหน้านะคะรอลุ้นน้ำหนักอย่างเดียวตอนนี้นะคะ
โอ้ ย รู้สึกคิดถึงลูกชายจังเลยลูกชายก็ไม่ได้มา สาวขาสั่น
นะคะ นี่ของโครงการนะคะ
โมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะ
ขอให้แม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ
ช้างไม่ได้มา
ขอให้คุณแม่ FC ทุกๆท่าน จงมีแต่คนร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะคะ ที่เป็นสะพานให้เด็กๆนะคะ
เดี๋ยวจะไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักกันนะคะ นะคะ พี่บัวนะคะ พี่บัวขึ้นแล้วนะคะ แมนควรต้องลงข้างล่างให้ช้างอยู่ตัวเดียว
อ้าวตามสอง อ้าว125
1245นะคะ1245นะคะ พี่บัว1245ค่ะ
มาเลยค่ะน้องบัว
น้ำหนักพี่บัว1245นะคะ
เป็นเชือกแรกนะคะ
1,245นะคะ
บัตรนี้ก็จะเป็นของน้องดาวนะคะ
น้องดาวแล้วนะคะ
อุ้ยฝ้าวเฮี้ยงยันบ่ได้ขึ้นน้ำเพลิน ต้องรอสลิปก่อนนะคะ ต้องรอสลิปพี่บัวออกก่อนนะคะ
ขึ้นรถคันไหนคะติ
1245นะคะ
น้องดาวขึ้นแล้วนะคะ
ลุ้นว่าน้องดาวจะหนักเท่าไหร่
82
2
ยังไม่นิ่งนะคะ ยังไม่นิ่งนะคะ
205
82
นิ่งได้ไหมลูก
อยู่นิ่งๆหน่อย
820นะคะ820นะคะ
น้องดาวได้820นะคะ
820นะคะ น้ำหนักของน้องดาว820นะคะเอาพี่ละลักขึ้นไป เอาอุ้มบุญก่อนเหรอ
ครับตีก้อนเท่าไหร่แม่ ตีก่อน
6 6 6 6 9 5บอ
ว่าน้องดาว
ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละตั้งแต่งวดก่อนที่น้องแก้วตามามอบยา ของอุ้มบุญนะคะ ยังไม่นิ่งนะคะ
785ค่ะ
785นะคะ อุ้มบุญ785ไม่หนักเท่าน้องดาวนะคะ820นะคะ น้องดาว820 78 785นะคะ น้องอุ้มบุญ785เดี๋ยวเลิศลักเดี๋ยวนั้นสลิปยังไม่ออกนะคะ
นะคะ
ไปอยู่เลื่อนรักนะครับ ต่อไปเลื่อนรัก
เลิศลัก995นะคะ
นิ่งก่อนเลิศรักขึ้นไหมขึ้นไหม เลิศรักขึ้นมาใหม่ลูก
เหลือน้องนพรัตน์กับสีจันทร์นะคะ กับพี่หยังก็กับเมจ๋าค่ะ
พันพันพอดี1 ตันพอดีเลยสำหรับพี่เลิศรัก
พี่เลิศรักได้1,000นะคะ ได้1,000กิโลนะคะ
นั่น 8กับ1มาใส่กันสองตัวนี่ดาวได้8เลิศรักได้1
เดี๋ยววันนี้หัวอีกแล้ว
พอดีแหละด่างว่างหันกับ 81
รถเท่าไหร่นะเลิก
เลิศรัก1,000ตันนะคะ
อันนี้พี่นก
1,1 ตันนะคะ1 ตันพูดผิดแน่นพูดใหม่ได้นะคะ735นะคะ
นิ่งยังไม่นิ่ง
735ของพี่นก
ของน้องนพลักษ์735นะคะ
ห้าค่ะ
สีจันนะคะสีจันนะคะ
ต่อไปเป็นน้องสีจันทร์ของเรานะคะ ขึ้นอีกลูกมันบ่ทันได้ฮอด
มามามาน้องสีจันทร์
เออห้าวลูกห้าวห้าวห้าว
1,300บ่
1360นะคะ1360นะคะ
13600
พี่โมเมจ๋านะคะต่อไปเป็นพี่โมเมจ๋านะคะ
โอ้พี่สีจันทร์ออกก่อนเลยบอก
ออกก่อนเลยนะคะพี่สีจันไม่เคยขึ้นรถนะคะจะกลับบ้านแล้วนะคะ
น้องเมจ๋าแล้วนะคะ น้องเมจ๋าค่ะ
โอ้โห เมจ๋า
ได้ตันแปด
18
ตันแปด
อ๋อจ้าจ้าบ่เป็นหยังสั่นไปไป
แปดห้านะคะ 1 8 8
1880นะคะเมจ๋า1880นะคะ ครบทุกเชือกแล้วนะคะ กินแล้วยังร้องอีกเนาะพี่น้องนบนี่ ขอบคุณ โครงการโฆษณาจากนะคะที่ให้ที่อยู่อาศัยน้องเลิศรักกับแม่นิโคนะคะ ขอบคุณ พ่อ สิงห์ พ่อเสือนะคะที่คอยเปิด YouTube ให้น้องเลิศรักนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่คอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักแน่นอนแต่ขอให้รักนานๆนะคะ สวัสดีครับกับลูกสวัสดีครับทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ